ขอเชิญชวนทุกท่านเข้ารับการตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลอาภากรเกียรติวงศ์ฐานทัพเรือสัตหีบเพื่อประเมินภาวะสุขภาพของท่าน ตามนโยบายท่านผู้บัญชาการทหารเรือที่มุ่งเน้นให้กำลังพลกองทัพเรือทุกคนได้รับการตรวจสุขภาพประจำปี โดยท่านสามารถลงทะเบียนนัดหมายออนไลน์ผ่านทางการสแกน คิว อาร์ Code เพื่อจองคิวตรวจสุขภาพ การตรวจสุขภาพปีละครั้งเป็นการช่วยค้นหาโรคหรือความผิดปกติได้ตั้งแต่ระยะแรกและทำให้เรารู้ว่าสุขภาพของเราตอนนี้เป็นยังไงแถมยังช่วยคัดกรองความเสี่ยงของโรคที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตได้ช่วยให้เราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้ทันท่วงที สำหรับท่านใดที่สนใจตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลอาภากรเกียรติวงศ์ฐานทัพเรือสัตหีบตามไปดูขั้นตอนกันเลย
เดี๋ยวเราจะมาตรวจสุขภาพตามนโยบายผู้บัญชาการทหารเรือกันนะคะ
หนึ่ง สแกน คิว อาร์ Code เลือกจองคิวนัด Booking สอง เลือกตรวจสุขภาพประจำปี สาม เลือกวันและเวลา สี่ แคปหน้าจอเพื่อเก็บเอกสารไว้ใช้ในวันที่มาตรวจสุขภาพ ถึงวันนัดจองคิวก็มาติดต่อเจ้าหน้าที่หน้าแผนกตรวจสุขภาพได้เลย กรอกข้อมูลส่วนตัวในเอกสารให้ครบถ้วน ลงทะเบียนสมาร์ทคิวที่ตู้นี้ ยื่นเอกสารที่เคาน์เตอร์แล้วนั่งรอวัดความดันโลหิต เดินไปห้องเจาะเลือดแล้วยื่นเอกสารให้เจ้าหน้าที่ เก็บปัสสาวะส่งตรวจ นั่งรอเรียกคิวเจาะเลือด ยื่นเอกสารหน้าห้องเอ็กซเรย์ รอเจ้าหน้าที่เรียกแล้วเปลี่ยนชุดไปเอ็กซเรย์ปอด ไปแผนกตรวจสุขภาพวัดรอบเอวชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูง ตรวจวัดสายตา ตรวจสุขภาพช่องปากและฟัน ขั้นตอนสุดท้าย พบแพทย์ ดังนั้นใครที่อยากมีสุขภาพดีอย่าลืมมาตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลอาภากรเกียรติวงศ์ฐานทัพเรือสัตหีบกันนะคะ